สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องของ SEC นะครับแกรี่เกนเซอร์นะกับการอนุมัตินะตัว Spot Bitcoin ETF นะครับแล้วก็พูดถึงโดนจี้เหมือนกันนะจากทาง สภานะครับของทางสหรัฐอเมริกานะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ก็มีข่าวอัปเดตออกมานะว่าทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่า SEC นั้นเนี่ยของสหรัฐอเมริกาได้มีการประกาศนะเลื่อนการตัดสินใจอนุมัติกองทุน ETF Bitcoin นะของทาง ARK 21 Share ออกไปนะของ Cathie Wood นะออกไปเป็นวันที่ 10 นะครับมกราคมปี 2020 ปี 2024 นะครับโดยก่อนหน้านี้นั้นเนี่ย SEC ได้เคยประกาศ เลื่อนการพิจารณานะครับคำขอของ ARK 21 Share มาแล้ว 1 ครั้งนะครับเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมนะครับทำให้หน่วยงานกำกับดูแลมีเวลาตัดสินใจจนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนตรงนี้นะครับเพื่อลงมติว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะหรือว่าจะเลื่อนการตัดสินใจอีกครั้งนะครับโดยจากการเปิดเผยนะของทางสำนักข่าวบลูมเบิร์กนั้นเนี่ยก็ระบุนะว่า กลต.นะพิจารณาการเลื่อนการตัดสินใจครั้งนี้นั้นเนี่ยก็ส่งผลนะกระทบนะกับความผันผวนของตลาดคริปโตด้วยเหมือนกันนะครับ โดย ARK 21 Share นะครับของทาง Cathie Wood นั้นเนี่ยได้ยื่นคำขอจดทะเบียนกองทุน Bitcoin Spot ETF ในเดือนพฤษภาคมปี 2022 ที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งกองทุนดังกล่าวนั้นเนี่ยจะลงทุนใน Bitcoin โดยตรงเลยนะครับซึ่งจะเป็นกองทุน ETF ตัวแรกคาดว่าตอนนั้นคาดว่าจะเป็นตัวแรกนะครับที่จะได้รับการอนุมัติจากทาง SEC ในสหรัฐอเมริกานะครับ และในขณะที่ทาง SEC ได้เคยนะขณะที่ SEC ได้เคยปฏิเสธคำขอการจดทะเบียนของ กองคำจดทะเบียนนะครับกองทุน ETF Bitcoin มาแล้วหลายครั้งนะโดยหน่วยงานกำกับดูแลระบุว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการลงทุนใน Bitcoin นะครับ ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเนี่ย ก็ มีการ ประกาศนะจากสมาชิกนะทั้ง 4 คนนะของรัฐสภาคองเกรสนะของสหรัฐอเมริกานะเรียกร้องให้ประธานเฟดประธาน SEC นั้นเนี่ยก็คือแกรี่เกนสเลอร์นะอนุมัติตัว Spot Bitcoin ETF ทันทีนะ โดยได้จดหมายถึงนะได้ส่งจดหมายถึงแกรี่เกนเซอร์นะเมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมานะครับ โดยผู้แทนสหรัฐทั้ง 4 คนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไมค์นะนิกเกิลหรือว่าทอมนั้นเนี่ย อ้างว่านะกลตของสหรัฐอเมริกานะเลือกปฏิบัติกับผลิตภัณฑ์ Spot Bitcoin ETF นะครับโดยอ้างถึงตัวอย่างทางกฎหมายที่กำหนดโดย Grayscale Investment นะในการชนะคดีที่ได้ทบทวนข้อเสนอ ETF ของตนเองนะครับซึ่งสมาชิกสภานิติบัญญัติทั้ง 4 คนนั้นเนี่ยบอกกับ เกนสเลอร์ ว่านะไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธอีกต่อไปนะหลังจาก การตัดสินของศาลในคดีของ Grayscale ซึ่งตัดสินว่าเหตุผลของกลตสหรัฐนั้นเนี่ยเป็นไปตามอำเภอใจและไม่แน่นอนนะครับ ในการอนุมัติ Spot Bitcoin ETF นะ ซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยกลตก็ยังไม่ได้อนุมัติ Spot Bitcoin ETF ตัวไหนเลยนะครับ ทั้งนี้อย่างที่เป็นไปตามข่าวนะยังมีการเลื่อนนะครับ กำหนดการนะครับ เวลายัง มีการเลื่อนเวลาถัดไปสำหรับการตัดสินใจ Spot Bitcoin ETF นะครับจากทั้ง บริษัทใหญ่ทั้ง 7 แห่งที่ตอนนี้มีการขออนุมัตินั่นก็คือตัว BlackRock Wisdom Tree Invesco นะครับและก็ Galaxy นะแล้วก็ Wachovia นะครับ Bitwig BandWax นะครับแล้วก็ Fidelity ด้วยนะ โดยทั้งหมดที่กล่าวมานี้นั้นเนี่ยจะมีการกำหนดนะครับในเดือนตุลาคม ในเดือนตุลาคมนี้นะครับทั้งนี้กลตของสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนขยายกำหนดเวลาเหล่านี้ไปได้นะไปจนถึงเดือนมีนาคมปี 2024 เลยทีเดียวนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังวันนี้นะครับสำหรับ การอัปเดตนะครับตัว Spot Bitcoin ETF นะการอัปเดตการอนุมัติตัว Bitcoin Spot ETF นะครับที่ มีความเป็นไปได้นะว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นการอนุมัติภายในปีนี้นะครับส่วนราคาของตัว Bitcoin ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยก็ยังอยู่ภายใต้ Death Cross อยู่นะใน Time Frame Daily นะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ 26,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ส่วนตัว Bitcoin Dominance นั้นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ40ประมาณ 50% นะตอนนี้นะครับ ส่วนค่า Bitcoin Fear and Greed Index นั้นตอนที่ทำคลิปอยู่นี้นะเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมาจากอาทิตย์ที่แล้วนะอยู่ที่ค่า Fear อยู่นะครับ โอเคภาพรวมตลาดคริปโตตอนนี้ Market Cap ก็อยู่เหนือ1ล้านล้านเหรียญอยู่นะอยู่ประมาณ 1.04 ล้านล้านเหรียญนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ สำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ